เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม My Brother Rabbit กันใน part ที่ ห้า แล้วนะครับผม ก็ part นี้คิดว่า น่าจะสุดท้ายแล้วป่ะ <laughs> เพราะว่าเล่นกันมา ห้า part แล้วนะครับ เกมก็ไม่น่าจะยาวมากเท่าไหร่นะโอเค เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็มีให้หาแมลงกระเต่าทองกับอันนี้อะไรอ่ะ สบู่หนึ่ง ตรงนี้ไปได้อ่ะ ตึ๊บ หวัดดีนาย เต็มเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง แอบแอบโอ้โห แอบ ตัวนี้ชอบแอบ อยู่ไหนน่ะ นี่ไง เอาละฮะ ตรงนี้ก็มี นี่ไง ครบแล้ว ไปข้างบนได้ปะ อ๋อนี่ไง แต่อ๋อติดอยู่ไปไม่ได้ ถ้างั้นนี่ก็ครบแล้วดิ ใช่ไหมเนี่ย แมลงน่าจะครบแล้วฮะ ต่อไป สบู่อ่าสบู่อยู่นี่หนึ่งก้อน <laughs> ลองหยิบไม่ได้ โอ้ อะอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่ารหัส ใช่ไหมเนี่ย เหลืองแดงอะไร สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม ดาว วงกลม อ๋อ หมุนไม่ถูกเหรอ ใช่ไหมเนี่ย ตำแหน่งแน่แน่เลย อันนี้อยู่อันกลาง อันกลาง อันแรก อันแรก อ่า อันกลาง อันกลาง อันแรก อันแรก นี่ไงเรียบร้อยแล้ว แต่เรายังยังหยิบไม่ได้ <laughs> เพราะเรายังไม่ได้ภารกิจมานะครับ ตึงตึงเฮ้ย ขุด แล้วเจอกับ นาฬิกาทรายฮะ ลองหานาฬิกาทรายกันต่อ นี่เลยพอดีเลย มีอีก มีอีก มีอีกฮะ เอ้า สบู่ไปอยู่ตรงนั้นตอนไหนเนี่ย อยู่ตรงนี้ อ่า มีอีก หมดแล้ว โอเค ไปที่ต่อไปฮะ ตรงนี้มี อ้าว สบู่เจออีกแล้ว แอบอ่ะเนี่ย นาฬิกาทรายก็เจอ อีกอันเดียว อยู่แถวนี้ ไหนเอ่ย อีกอันเดียวครับ อะไรอ่ะเนี้ย <laughs> ภารกิจมาอีกละ อันนี้หาอะไรเนี่ย ก้อนสี่เหลี่ยมอ่ะ นี่ไง สี่อัน อันนี้หมดแล้ว อันนี้ อันนี้ก็หมดแล้ว ตรงนี้หมดแล้วนะ นี่ไง โอ้โห อยู่อย่างนี้เลย ล่อล่อ ล่อล่อตาเนี่ย แล้วก็จากนั้นก็ไปใส่อันนู้นเนี่ย นี่อันนี้ เอาละฮะ เล่นยังไงครับอันนี้ ก็คือ สีเขียวอ่ะ วงกลมไปใส่นู่น อ๋อ เดี๋ยวนะ ก็คือเอาอันนี้ใช่ไหม อันนี้ลง ลง ลง วิเกือบไปดิ ใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้มา นี่ ขึ้น อ่ะแล้ว เรียบร้อย เออ อันนี้ไม่เท่าไหร่ <laughs> ยังไม่งงมาก ได้แล้วครับ มีสบู่ โอ้ ติดอยู่ เปิดหนึ่ง หมดแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่าต้องแงะออกอ่ะ อ่ะ หยิบอะไรอ่ะ ประกอบเลย โอเค โอเค ถ้าบอกจุดประสงค์มาก็ง่ายหน่อยนะฮะ <laughs> ปึ๊บ เอาละ เคี่ยว หมดแล้ว อีกอันนึงอยู่ไหนเคี่ยว นี่ งับ ครบแล้วแมลง เอาละ ขอบคุณสมบัติกล่องนี้ จากนั้นก็เอาแมลงมาใส่นี่ฮะ นี่ ปึ๊บ เล่นยังไงครับอันนี้ อันนี้ อ๋อ นี่ไง มาแทนตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่ แบบนี้ แบบนี้ เหมือนกัน ต่อไปเป็น สามกับ สี่ฮะ สามกับสี่ มีไหมเนี่ย นี่ไง สามกับสี่ นี่นะ สามแล้วก็ สี่ นี่ เฮ้ย เกือบละ ผมว่าเกือบละ ก็ สี่เนี่ย สี่ อ่ะ พอดีเลย นี่ หัวห้า ห้า นี่ไง ห้า นี่เป็นสอง เอ้ย หก หกอยู่นี่ อ่ะ อันนี้ เป็นหนึ่งนี่ได้ละ เรียบร้อยโอเค ไม่งงแต่เกือบงงได้อยู่ อ่า เอ้า คือ อะไรอะ อ๋อใส่นี่ อะไรครับเนี่ย ตืด โอ้โหอ๋อกระโดดให้ตรงเหรอ ได้เลยได้เลย โอ้โหไม่ถูกโอ้โหโดน นี่ไงได้แล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะ อ่า ยังได้ เออ ทันวะโอ้โห เรียบร้อย ได้สบู่มาอีกแล้วครับครบแล้ว เอ๊ะ เอาไปใส่นู่น เป็นการกระโดดร่มที่แบบว่า ต้องแม่นยำ โอเคฮะใส่เลย น้ำจิ๊กซอว์ ดำหัวใจ น้ำจิ๊กซอว์ตาหัวใจอ่า เป็นไงฮะ ตาหัวใจจิ๊กซอว์น้ำตาหัวใจจิ๊กซอว์น้ำ อ่า หัวใจ จิ๊กซอว์น้ำตา หัวใจจิ๊กซอว์น้ำตา เรียบร้อย เบลอเลย เอาละฮะขึ้นข้างบนแล้ว อุ้ย รับน้องไว้ โอเค เหมือนจะต้องทำ ล้อรถใช่ไหมเนี่ย มีอะไรใช่ไหม ใครครับเอาเจอไข่ หาไข่ หมดยังฮะ มีด ทำอะไรฮะ เอามีดเอาฮะอ๋อฟัน <laughs> หั่นเถาวัลย์ตรงนี้นะที่เกาะอยู่เราก็จะลงข้างล่างได้ละ อ่า มีไหมมีอะไรให้ทำอีกวะจะได้ เดี๋ยวข้างบนมันมีไอ้นี่ปะเมื่อกี้ มีนี่อยู่อะ มีหินอยู่อันหนึ่ง อ๋อจะติดอยู่เนาะ หยิบไม่ได้ ไข่ครับ หนึ่งฟอง ไข่นี่น่าจะมองง่ายอยู่ หมด นี่ หยิบนะครับ มีอีก นี่ อันสุดท้าย อยู่ไหนฮะ อันสุดท้าย ได้ล้อเลย โอเค นี่ไงโห อยู่ข้างกล่องเลย ครบแล้ว แล้วก็ล้อสินะ หาล้อ อ่าหนึ่งอัน อีกหนึ่งล้ออยู่ไหนฮะ หนึ่งล้ออยู่ไหน และ อันนั้นก็อยู่นี่ ครบแล้วนะน่าจะหมดละตรงนี้ ต่อไปก็ขึ้นข้างบน อ่ะครับนี่ ขอบคุณครับสำหรับกุญแจไขล่ะ มีอะไรอ่ะ นี่ล้อด้วย ครบปะ โอเคหมดแล้วนะฮะ ต่อไปเราจะเอาล้อมาใส่อันนี้สินะ นี่ไง ได้แล้ว หาสติกเกอร์ โอเค สติกเกอร์ตรงนี้ แล้วก็ในกล่องมี ผมเจอเยอะมากเลย สติกเกอร์ สแตม สแตมเนี่ย แล้วก็ข้างล่าง เอาขังแล้วเนี่ย อ๋อ นี่ใส่ โอเค ปึ๊บ นาฬิกาดูที่ไหน อ๋อ นี่ไง ข้างบน เข็มเข็มยาวชี้ อ่า ข้างบน แล้วก็เข็มสั้นชี้มางี้ โอเค อ๋อ มันจะเป็นแต่ละสีเหรอ แต่ละสีเวลาจะไม่เหมือนกัน อย่างสีเขียว อ๋อ นี่ไง มีบอกอยู่อะ อย่างสีเขียวก็คือ เข็มยาวชี้นู่น แล้วก็เข็มสั้นชี้ล่าง เรียบร้อยได้ละ หนึ่ง ต่อไป อันนี้จำได้ ฮึบ อ่า เรียบร้อย ต่อไปสี ข้างบนนะฮะ ต้องไปดูข้างบนเลย อ่า เข็มสั้นชี้บน โอเค เข็มสั้นชี้บน หมุน เรียบร้อยได้แล้ว ขอบคุณครับ โอเค อืม นี่ไง มีอีกอันนึง นี่ไง อ๋อมีเหรอเนี่ย อ๋อนี่ไง โอ้ย เรียบร้อยเรียงครับอันนี้เรียงไง อันนี้ใส่ ตรงนี้ ปึ๊บ คือเล่นยังไงฮะ อ๋อผมรู้แล้ว อันนี้ทำไงผมรู้แล้วผมรู้แล้วอ่า จะเห็นขอบใช่ไหมฮะคือคือขอบแต่ละขอบเนี่ยก็คืออันนี้ เนี่ยที่เจาะอยู่เนี่ย อ่าโอเค ดังนั้นเนี่ย อ่าอันแรกเนี่ยอันนี้สีแดง ก็จะมุมกับอันนี้ นี้ส้ม อ่ะ เขียวนี่น่าจะอยู่ มุมล่าง อ่ะ ส่วนเหลืองเหรอ เหลืองน่าจะกลางนี่ฮะ เหลืองนี่ ฟ้า ฟ้า อืม ฟ้าอยู่นี่ ม่วงก็อยู่นี่ ถูกไหมดูผมใส่ไหนผิดปะเนี่ยแดงไม่ใช่เว้ยแดงเหมือนจะอยู่นี่ แดงมันจะอยู่มุมล่างเนี่ย อ่ะแดงฟ้า และเขียว นี่ไงเรียบร้อย ได้แล้ว จะถึงแล้วโอ้โหขึ้นมาสูงมาก แล้วคุณมานั่งใส่ย่างฮอทดอกอะไรตรงนี้ครับคุณ พาน้องไปฮะ ที่นี่คือยอดเขา ฮะ คุณคือใครครับ อ่า โอ้โห ตึก มาเต็มระบบ ต้องทำอย่างไร เอาอ๋อต้มโอเคอ่ะต้ม อันนี้อ่ะ ต้องใช้อะไรสักตรงอ่ะ อ่านี่ไงได้ละ ถ่านเหรอ ถ่านต้องใส่กับ ไม่ใช่อ๋อนี่ไง ปึ๊บ ชีส ถือชีส ไม่ใช่ ต้องคู่กับ นี่ แล้วก็ ล้อ ล้ออยู่นี่ อ่ะ กังหัน นี่ แล้วก็อันนี้ โอ้อันนี้เป็นว่าว ว่าวต้องติดอันนี้โอเค อ๋อสลับได้เหรอ อ๋อ จิ๊กซอว์ อันนี้ปะโยโย่ สี่เหลี่ยม หมดแล้ว ปึ๊บ อันนี้ ฟุตบอล ต้องเติมลมก่อนปะ นี่เติมลมก่อนโอเค ฮึบ เรียบร้อยครับ เตะบอล แล้วก็ อันนี้คืออันไหนอะ อ๋อนี่เหรอ โอเคเอาละฮะ กระต่าย เฮ้ยไม่ใช่แครอท ไม่ใช่ อ่า นี่ไงหมวก เหมือนเป็นความทรงจำหรือเปล่าถ้าเปรียบเสมือนในโลกจินตนาการนะครับอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับความทรงจำเนี่ย มีปะ หมวกโจรสลัด กลมๆอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้คือเฮ้ยกลมๆเจอแล้วกลมๆเนี่ย ครบแล้วแม่ ขาดอะไรอยู่อะ โอ้ตรงนั้นแสดงว่าผมต้องทำให้อันนี้ รถไฟออกมาใช่ไหม เพราะตรงนี้มีทางรถไฟอยู่เนี่ยน่าจะขาดอีกอันนึง เอ้า ไฟเขียวนี่ไง ฮึบ เรียบร้อย เปิดแล้วไปละ มาดูครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ อุ้ยน้องหน้ากลับมาแบบว่า แจ่มใสแล้วแล้วก็ฟื้นแล้ว อุ้ยน้องไม่เป็นไร แล้วในที่สุดพี่กระต่ายของเราก็สามารถช่วยชีวิตน้องไว้ได้ อ่าละครับผมก็สำหรับเกมนะฮะ My Brother Rabbit นะครับผมนะฮะก็เป็นเกม หาของไขปริศนานะครับผมโดยที่เล่าเรื่องผ่านตัวละครนั่นคือพี่กระต่ายตุ๊กตาของเรานั่นเองนะครับผมว่านั้นมันน่าจะแบบว่าเปรียบเสมือนแบบ อะไรโลกความจริงกับโลกจินตนาการนะฮะ ที่แบบ พี่กระต่ายเนี่ยคือแบบอยากดูแลอยากจะแบบช่วยนะฮะผม ก็เลยแบบจินตนาการนะฮะ หรือไปอยู่ในโลกที่แบบว่า ในจินตนาการแล้วแบบช่วยทุกอย่างเนี่ยช่วยแบบว่าจน ช่วยพาไปนู่นช่วยพาไปนี่เพื่อที่จะรักษา อ่าต้นไม้นะครับต้นไม้นี่ก็น่าจะเหมือน อ่าถ้าเปรียบเทียบก็คือเป็นน้องนั่นเองนะฮะอ่าแล้วตอนนี้น้องเราก็ได้ กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับ และคลิปหน้าเจอกันใหม่นะสำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายฮะ